สวัสดีค่ะ พี่น้องผู้จัดการแว๋คนสวยค่ะ พิกัดของผู้จัดการค่ะ พี่น้องมื้อนี้อยู่ที่หมู่6ค่ะบ้านหลุบเลาตำบลกลางอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีค่ะพี่น้องมื้อนี้จะพามาเมืองการเพาะบกพริกค่ะ เพาะจังไดให้สำเร็จค่ะ เพาะจังไดให้เกิดรายได้ค่ะ พี่น้องเดี๋ยวจะพาไปเจอกับคุณหน้าไพวันจันเขียวค่ะ พี่น้องไปกันเลยป่าป่า ได้อยู่อ่ะ ได้อยู่ <laughs> คุณน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อันแนมเมืองกับเพชรเลยเด้นี่ โอ้นี่บ่ค่ะนายบกพริก
นี่ละในหมูพริกที่จะเพาะ
เอาอันตรงแกะออกมาจากหน่วยมันบ่ค่ะหรือเฮ็ดจังไดนี่
แกะออกมาจากหน่วยมันแล้ว
นางแกะทีละหน่วยน่ะบ่ค่ะหรือ
บ่ปั่นใส่เครื่องปั่น
เอา ใส่เครื่องปั่นมันบ่มุนบ่ค่ะ
ใส่เครื่องปั่น บ่ใส่น้ำเอาน้ำใส่แล้วก็ปั่น้
โอ ยพี่น้อง
ใส่น้ำก็กรองออก
โอ้ปสิเหี่ยของเพิ่นเด้นี่โอ้ย
ก็กรองออกอัน ลิ้นเปลือกมันออกนะ มันก็สิเหลือหน้าเม็ดมันสิจม
อ๋อ
เราก็สิเอาแต่เม็ดมันบัดนี้
หมายถึงว่าอันเราเอาไปใส่เครื่องปั่นเครื่องปั่นแบบปั่นผลไม้เรานี่บ่คะ
แม่น
เอาไปใส่เครื่องปั่นแล้วก็ใส่น้ำ
แม่น
แล้วก็ปั่น
แม่น
เปลือกมันสิฟูขึ้นมา
เอามาเทใส่อันถาดติล่ะเทใส่ถาดเอาน้ำใส่เราก็รินออกรินเปลือกมันจะฟู
อ๋อค่ะ อ๋อเปลือกฟูแล้ว
เปลือกฟูขึ้นเราก็เม็ดมันสิจมอยู่ข้างล่างนี่
เม็ดอยู่ข้างล่าง อ๋อค่ะบัดนี้ก็คือเอามาหยอดใส่ถุงสิบ่คะ
แม่นมาหยอดใส่ถุงติล่ะ
บัดนี้คือดินนี่เตรียมดินจั่งใดคะน่ะ
ดินนี่ผสม สิมีแกบดำแกบดิบ
อืม
กับดินผสมกัน
อ๋อค่ะ อันนี้ผสมแล้วก็กรอกๆๆแล้วคือก็เหน็บได้เลยบ่คะ
ค่ะนี่เหน็บเลยนี่โห้ยเลยโห้ยเม็ดได้เลยนี่นี่ผสมมาเรียบร้อยแล้วนี่นี่
ก็คือในนี้ก็คือมีแกลบดำ
มีแกบดำ
แกลบสด
แกบสด
แล้วก็ดิน
ดิน สามอย่างที่เราผสมกัน
อ๋อ ขี้งัวขี้ไก่บ่ต้องใส่เลยบ่คะ
บ่ใส่บ่ได้ ถ้าใส่ได้ใส่ช่วงที่เกิดขึ้นมาได้เดือนหนึ่ง
อ๋อ อ๋อนี่คือได้เดือนหนึ่งแล้วบ่คะ
นี่เดือนหนึ่งกับ3-4มื้อแล้วนี่
โอ้เดือนหนึ่งกับ3-4มื้อ บัดนี้คือ อันนี้คือขายจั่งใดคะน่ะ
ถุงละ10 บาท
ถุงละ10 บาทอันนี้คือ เขามารับเอาบ่คะหรือว่าจั่งใด
ที่มารับมีแม่ค้ามารับประจำเลย
อ๋อค่ะ บัดนี้ก็คือเสียบหลุมไอ้ถุงหนึ่งนี่คือประมาณจักเม็ดคะน่ะ
อู้หลายประมาณ20 เม็ดพู้นเดะ นี่มันก็โรยลง
เกิดทุกต้น
ทุกต้น
ป๊าดมันก็คุ้มนั่นแหล้วค่ะเนาะ10 บาทได้ตั้งบักหลายต้นหนึ่งนี่ น้าเฮ็ดมาจักปีแล้วคะนี่
เฮ็ดมา2 ปีปีที่3แล้วนี่
ปีที่3แล้ว
จ้ะ
ปลูกก็คือเพาะแต่บักพริกบ่คะหรือเพาะหยังแหน่
พ่อบักพริกบักเขือ
บักเขือก็เพาะ
เขือก็เพาะพวกผักแพรวผักสะระแหน่
ค่ะ ผักหยังอีก
หลายๆอย่างผสมผสานกันไปนั่นล่ะ
อ๋อค่ะแล้วแต่ช่วงฤดูจั่งซี้บ่คะ
แม่น
อ๋อเป็นตาม่วนเนาะค่ะเนาะเฮ็ดกับไผล่ะคะนี่
โอ้ยเฮ็ดอั่นผู้เดียวนี่ล่ะบ่มีผู้เฮ็ดช่วย
เฮ็ดผู้เดียว รับพนักงานอยู่บ่
มาเฮ็ดซอยแหน่
อันนี้ก็คือโรยไปจั่งซี้เลย
แม่น
ก็เว้นระยะจั่งซี้บ่คะ
นี่เราก็โรยลงนี่ นี่เราโรยลงจั่งซี้นี่
อ๋อ
บาดทีนี้เราก็เอาดินมากลบหน้า
ค่ะ
เอาดินมากลบหน้า
กบนี่ต้องคือหนาส่ำใดคะน่ะ
บ่หนาแรงกะว่ามันเกิดได้นั่นแหละ
อ๋อค่ะ บัดนี้ก็รดน้ำบัดนี้การรดน้ำนี่รดจั่งใดคะน่ะ
รดน้ำต้องรดให้ทั่วให้เปียกเทื่อเดียว
ทุกมื้อเลยบ่คะ
รดทุกมื้อ
เช้าแลง
แต่ว่า บ่ รดตั้งแต่เช้าก็พออย่างเดียว
อ๋อ
เราสิรดซุมื้อรดให้เปียกก่อนเกิดน่ะมันสิได้เกิดเสมอ
เพื่อสิได้เกิดเสมอกันเนาะค่ะเนาะ
เออมันสิเกิดเสมอรดให้เปียกเบิดทุกข้างนะ นี่มันก็เกิดเสมอคือจั่งซี้ต้นมันก็เสมอกัน
ค่ะ อ๋อ แรกๆแต่กี้ก่อนที่จะมาเพาะนี่ คิดจั่งใดคือคิดว่าจะมาเพาะ อั่น ไม้ขายนี่นะคะน่ะ
โอ้ยรายได้มันก็บ่ค่อยมีเนาะก็กรีดแต่ยางเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็อยากลองเบิ่ง
ค่ะ
เฮ็ดสวนผสมผสานไปหามีรายได้ตื่มกันว่าซั้นดอก
ค่ะ ค่ะ บัดนี้เฮ็ด ช่วงเฮ็ดครั้งแรกแรกจั่งซี้ประสบความสำเร็จเลยอยู่บ่คะน่ะ
บ่ประสบความสำเร็จ เปื่อยถิ้มเสียถิ้มหลายหลุบหลาย
อ๋อ
<laughs> บ่ได้บ่ทันประสบความสำเร็จจั่งซี้ก็บ่ยอม
มัน ค่ะ
ก็เฮ็ดขึ้นคือเก่า
ค่ะ
มันตายมันเปื่อยไปก็เฮ็ดคือเก่าสู้
ค่ะ
สู้จนประสบความสำเร็จจนได้ส่งแม่ค้าเรื่อยๆ
อืม ค่ะ
ส่งแม่ค้าตลอดเลย
ก็คือปัญหาแรกแรกเลยก็คือเจอเปื่อยถิ้ม
เปื่อย
อ้าว บัดนี้แก้ปัญหาจั่งใดล่ะคะต่อมา
ก็เฮ็ดไปเรื่อยผสมดินเราก็เฮ็ดหาผสมดินใหม่เฮ็ดใหม่ เฮ็ดไปเรื่อยๆ
อืม ค่ะ บัดนี้พวกเจอปัญหาพวกแมลงอิหยังจั่งซี้บ่คะ
มีคือกันเราก็ฉีดยา ควนไม้นะ
อ๋อ
แบบชีวภาพนะไล่แมลงนะ
อ๋อค่ะ อืม เวลาเขามารับเอานี่คือมารับเอาประมาณจักต้นคะน่ะ
อุ้ยเทื่อละ400-500เทื่อละเป็นพันก็มี
ปานนั้นบ่
อุ้ยเขามาเอาเฮ็ดนำบ่ทันเดะมันบ่ค่อยได้ใหญ่นี่เห็นบ่นี่มันเฮ็ดบ่ทัน
อืม
แม่ค้าเขามาเอานี่
ค่ะ ม่วนนี้ก็คือเดือนกว่า เดือนหนึ่ง
เดือนกว่านี่เขาจองไว้เบิดแล้วนี่
จองเบิดแล้ว
จองเบิดแล้วสองแปลง
มื้อนี้สิเอามาปลูกบ่ได้ติซั้น
<laughs>
<laughs> บ่ได้เมือดอกซั้นว่าสิเอามาปลูกอยู่
บ่ได้เมือดอกมาจองบ่ทัน <laughs> ต้องจองก่อนนี่เขาจองเบิดแล้วนี่
โอ้ ต้องมาจอง บัดนี้ม่วนนี่ล่ะค่ะ ม่วนจั่งซี้เขา
บ่นี่ยังเขาบ่ได้จองแล้วม่วน
อืม
ก็กำลังเกิดกำลัง
ค่ะ เขาก็มารับเอาไปขายต่อจั่งซี้แหล้วเนาะค่ะ
แม่น
บัดนี้คือขายให้เขาส่งจั่งใดคะบาดนี้
ส่งให้เขาก็5 บาท
โอ้ ส่ง นี่คือเบี้ย
นี่เราขายย่อยแม่นเราก็ขายย่อยก็10
ถุงหนึ่งนี่ 5 บาท
บาทเราก็ส่งให้แม่ค้าเขาก็5 บาท
อ๋อ ถ้าคนมาซื้อหน้าสวนก็ถุงละ10บาทจั่งซี้บ่คะ
แม่น
โอ้ ไปปลูกก็ได้หลายต้นอยู่เด้อค่ะพี่น้องนี่ พู้นน่ะ สอง สาม 10 20ต้นเนาะค่ะ โอ้ คุ้มคุ้มคุ้ม อันคุณน้าคะแล้วต้นซ้ำนี่ล่ะค่ะประมาณจักเดือนนี่ค่ะ
เดือนครึ่งอัน
ต้นนี้เดือนครึ่ง
เดือนครึ่ง
โอ้ต้นนี้ก็คือเดี๋ยวต้นนี้ไว้
พร้อมปลูกแล้วนี่เดือนครึ่ง
โอ้ต้นนี้เดือนครึ่งพร้อมปลูกเลย บัดนี้เบี้ยอันถุงซ้ำนี่เบี้ยซ้ำนี่ขายจักบาทบัดนี้ค่ะ
ขาย10 บาทคือเก่า
10 บาทคือเก่า
10 บาทคือเก่า
อันมันหันต้นซ้ำนี่ก็10 บาท
10 บาท <laughs>
เอ้า 10 บาทคือกัน
10 บาทคือกัน
บัดนี้ส่งให้เขาก็ราคาเก่าอยู่บ่ค่ะ
ราคาเก่า
โอ้ต้นสูงซ้ำใดก็คือราคาเก่า
ราคาเก่า
โอ้ยปลูกไว้ให้เป็นหน่วยเด้อหนูค่อยสิมาเอา
<laughs>
<laughs> มันเป็นหน่วยพอกินหนูค่อยสิมาเอาซะ
พร้อมกินพร้อมกินกับราคาเก่า <laughs> คือเก่า
10 อยู่บ่ 10 บาทอยู่บ่ <laughs> แบบว่าฝากเลี้ยงไว้จังซี่นะฝากปลูกให้เด้อจังซี่เป็นหน่วยค่อยสิมาเอาจังซี่เนาะโอ้ยพี่น้องมีแต่ต้นงามๆค่ะเพาะเองเบิดทุกต้นเนาะค่ะน้าเนาะ
<laughs> เพาะเอง
บัดนี้ช่วงใดที่แบบว่าคนมาเอาหลายสุดๆเลยนะค่ะแบบว่าได้เพาะหลายที่สุดเลยนะ
หลายที่สุดก็คือช่วงไอ้ตัดกกข้าวออกแล้วนี่นะ
อ๋อ
เกี่ยวข้าวออกเขามีที่ปลูกอะนะช่วงเขา
อ๋อค่ะ
กกข้าวออกน่ะ
โอ้ก็ช่วงที่เขายามเขาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเขาก็จะบ่ค่อยปลูกจั่งซี้บ่คะ
แม่นปลูกอยู่ก็ปลูกธรรมดาที่มันก็จะบ่หลาย ถ้าเขาตัดกกข้าวออกแล้วนี่เขาก็สิปลูกหลาย
อ๋อค่ะ
ช่วงนั้นก็สิขายดีเขาสิเตรียมลงไว้เลย
น้าเคยได้ขายหลายสุดเลยเนี่ยได้เดือนเท่าใดคะ
ก็เดือนละประมาณ10,000-20,000นี่ล่ะ
อืม ก็คือบักพริกนี่ ฮะ
20,000 บาท <chuckles>
อ๋อ 20,000 บาท อ๋อ หมายถึงแค่บักพริกนี่บ่คะ
แม่นผสมผสานนี่ล่ะอันนั้นแหน่อันนี้แหน่
อ๋อก็ บัดนี้รายได้นี่คือพออยู่บ่คะน้าแต่ละเดือน
ก็พอได้กินพอได้ใช้นี่ล่ะ
อืมก็คือเป็น
พอได้ใช้เพิ่นเงินบ่ขาดมือนะก็พอได้ใช้ไปเรื่อยๆนั่นล่ะ
ค่ะ
มาเฮ็ดนี่มันก็พอได้ใช้พอบ่ได้ขาดมือเงินทอง
ค่ะก็เป็นเจ้านายตัวเองเนาะค่ะน้าเนาะ
แม่น เฮ็ดงานเจ้าของ
อืม ค่ะ
ลูกน้องเจ้าของเถ้าแก่เจ้าของ <chuckles>
<laughs> เฮ็ดก็พอมีพอกินเนาะค่ะน้าเนาะ
แม่น
อืม
มีพอกินนี่ล่ะ
คุณน้าคะคุณน้ามีเคล็ดลับอิหยังแหน่คะในการปลูกบักพริกการดูแลอิหยังจั่งซี้น่ะค่ะ
ก็บ่มีเคล็ดลับอิหยังหลายดอกบ่มีอิหยังดอกว่าแต่เราดูแลเอาใจใส่ก็ได้เบิดอิหยังก็ได้เราเอาใจใส่เอา
ค่ะ ค่ะ
บ่มีเคล็ดลับหยังดอก
อืม
ไผเฮ็ดก็ได้เบิด
ไผเฮ็ดก็ได้เบิดเนาะค่ะ
ไผเฮ็ดก็ได้ขยัน
ค่ะบัดนี้ถ้ามีคนอยากเข้ามาแบบว่าศึกษาอยากเข้ามาให้คุณน้าเป็นครูให้แหน่สิมาขอสูตรขอหยังจั่งซี้แพงอยู่บ่คะ
บ่แพงบ่แพงมาโลด <laughs> มาได้เลยมาหาโลด <laughs>
<laughs> มาได้เลยเนาะค่ะเนาะ เอ อแต่ซั้นขอเบอร์คุณน้าไว้แหน่เนาะค่ะเนาะให้ท่านผู้ชมแหน่ค่ะ
จ้า <chuckles>
ค่ะ
ไอ้เบอร์โทรไอ้0805467097
ค่ะผู้ใดอยากเข้ามา
ผู้ใดอยากเข้ามาเบิ่งมาชมเข้ามาได้เลยค่ะ
ผู้ใดอยากเข้ามาซื้อ
<chuckles> มาซื้อก็ได้ค่ะ
ก็ฟ้าวๆมานะคะ
<laughs>
ค่ะอยากได้จำนวนหลายก็ต้องจองไว้ก่อนเนาะค่ะน้า
แม่น
ค่ะอุ๊ยทางพู้นก็แม่นเบิดเด้อค่ะพี่น้อง แม่นบ่ค่ะน้า
แม่น
บักพริกหมดเลยบ่ค่ะนี่
บักพริกเบิดเลย
โอ้
ล่ะ
ค่ะน้ามื้อนี้อยากให้น้าฝากถึงชาวสวนเนาะค่ะเนาะที่เขาอยากปลูกบักพริกหรืออยากเฮ็ดอิหยังผสมผสานนี่นะค่ะ ฝากถึงเพิ่นแหน่ค่ะว่าเพิ่นจะเริ่มต้นเฮ็ดจั่งใดจั่งซี้นะค่ะ
เริ่มต้นเฮ็ดจั่งใดบอกว่า <laughs> เริ่มต้นเตรียมดินนั่นแหล้ว เตรียมดินเตรียมที่
ค่ะ
มีที่ต้องมีที่มีน้ำเฮ็ดได้เบิด มีที่มีน้ำก็เฮ็ดได้นะ
ค่ะถ้าเป็นไปได้ก็มุงสแลมมุงหลังคาให้เพิ่นเนาะค่ะเนาะ
แม่นนี่วิธีเฮ็ดบ่ให้ถูกฝนเดะ
อ๋ออันนี้คือถูกฝนบ่ได้เลย
ถูกฝนบ่ได้เห็นบ่นี่ไอ้ผ้าแลมผ้าเทิงผ้าแลมเทิงผ้ายางต้องคลุมเรียบร้อย
อ๋อ เป็นหยังค่ะเพิ่นถูกฝนแล้วเพิ่นสิเป็นจั่งใด
ถูกฝนสิเปื่อย
เปื่อย
แม่น
โอ้น้ำฝนนี่เป็นกรดบ่หรือจั่งใด
เป็นกรด ถ้าเราถูกฝนนี่เราต้องได้มาล้างออกยามมื้อเช้า
อ๋อ ค่ะพี่น้องผู้ใดอยากทำสวนบักพริก อยากเพาะบักพริกเด้อค่ะอย่าลืมมุงหลังคาให้เพิ่นเด้อค่ะสแลมค่ะพี่น้องเนาะค่ะแม่นบ่ค่ะค่ะจั่งใดมื้อนี้ก็ขอบคุณคุณน้าเด้อค่ะที่บอกเคล็ดลับบอกสูตรในการเพาะบักพริกเนาะค่ะเนาะพี่น้องเพาะจนได้เป็นรายได้หลักเนาะค่ะน้าเนาะ
ค่ะ
ค่ะพี่น้องผู้ใดสนใจก็เข้ามาหาคุณน้าเพิ่นได้เด้อค่ะเด้อที่บ้านหลุบเลาค่ะหมู่6ค่ะตำบลกลางอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีค่ะสำหรับมื้อนี้ผู้จัดการขอจบรายการไว้เพียงแค่นี้เด้อค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ